สวัสดีครับ อยู่ในช่องปอบดำนะครับ วันนี้ก็ตามคำขอนะครับผม ที่ได้พิมพ์ในโพสต์เมื่อคืนนี้ครับ ว่าเทคนิคในการทำคลิปของปอบดำทำยังไงครับ ถึงทำให้วิวแตกหลายล้านนะครับ จะมาบอกคลิปนี้นะครับ คลิปเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่บอกอีกแล้วนะครับ อันดับหนึ่งนะครับผม การทำคลิปคอนเทนต์ต้องสำคัญที่สุดครับ คอนเทนต์นี้สำคัญที่สุดนะครับ ตลกก็ให้ตลกไปเลยคอนเทนต์นั้น กินก็กินให้แบบ ให้ที่สุดอะ ทำให้มันแบบน่าสนใจแล้วก็ขาดที่สุด แล้วก็ทำให้มันสนุกสนานที่สุดในคอนเทนต์ที่เราคิดนะครับ สอง เล่นคลิปตามกระแส กระแสนี้มา เราก็เล่นบ้าง คอฟเวอร์บ้าง วิพากษ์วิจารณ์บ้าง แล้วก็แซมไปด้วยสาระและก็ความสนุกสนานติดกระแสคอนเทนต์นะครับ และก็สิ่งสำคัญก็คือเล่นให้มันขาดนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้องกัน สมมุติว่าเฮาเล่นคลิปนี้ปุ๊บ เขาเจ้าหัว เขาเจ้ามักแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดให้คนต่อไปน่ะบ่กล้าเฮ็ดซ้ำ นี่ก็คือทำให้ขาด แล้วก็ลงคลิปสม่ำเสมอนะครับผม บ่ต้องย้านว่า โอ้ย ลงไปแล้วคนบ่ค่อยเบิ่ง ตอนแรกผมก็เป็นจั่งซี้แหละ แล้วผมก็ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมลงวันละ 10 คลิปต่อวันไม่ต่ำนะครับ แล้วก็การตัดต่อคลิปนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีโปรแกรมอะไรมากมาย ผมก็มีแค่ CapCut นะครับ ตัดให้มันน่าสนใจนะครับผม ทำคลิปให้มันได้เข้าใจง่ายในไม่ถึงนาที ทำให้มันเข้าใจง่าย ตลก ให้มันน่าดูนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่เริ่มทำใหม่ๆนะครับ การที่คนอื่นคอมเมนต์ไม่ดีหรือว่ามาแซะอะไรเรานะครับ ผมจัดการกับความรู้สึกของผมตั้งแต่แรกนะครับ แรกที่ผมจะมาทำคลิป ผม ทำใจไว้เลยว่าต้องมีคนคอมเมนต์แบบนี้ เราต้องรับได้ เป็นแบบระดับแรกเลย เราเคลียร์ ถ้ามีใครมาคอมเมนต์ เราก็จะคิดว่าเขาช่วยดันเราดีกว่า ไม่ต้องไปตอบโต้เขานะครับ เดี๋ยว FC เราก็จะไปถล่มเอง ถ้าใครมาแซะนะครับ อยากให้คิดแบบนี้ มันจะได้ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็เอาเวลาที่เราจะไปตอบกลับ จะไปด่าคืน เอาเวลาใช้หัวสมองของเราไปคิดคอนเทนต์ดีกว่า อันนี้เป็นเคล็ดลับของปอบดำนะครับ ทุกท่านมีเคล็ดลับยังไง แตกต่างจากผมยังไง ลองคอมเมนต์มาดูครับ ลุย